โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ยินดีต้อนรับ ท่านปราโมทมนคล้ำสาธารณสุขอำเภอนครชัยศรีและคณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมพลังในวันนี้ค่ะ
ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนสามารถดูแลสุขภาพตนเอง ปฏิบัติตามสุขบัญญัติในการป้องกันโรค และส่งเสริมสุขภาพ ได้รับบริการที่มีมาตรฐาน ภายใต้สังคมและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อการมีสุขภาพที่ดี ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ซึ่งมีเป้าหมายของการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบทุกช่วงวัย ครอบคลุมทั้งกลุ่มป่วย กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มปกติ โดยการจัดให้มีทั้งบริการในรพสต บริการในชุมชน และบริการในบ้าน เพื่อให้เกิดการดูแลสุขภาพให้แก่บุคคล ครอบครัวและชุมชน แบบครบวงจรอย่างต่อเนื่องและเป็นองค์รวม นอกจากนี้มีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกองค์กรหลากหลายเครือข่าย ผู้ร่วมผลักดัน สนับสนุน และช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดในการดูแลสุขภาพภาคประชาชน เช่น โรงพยาบาลแม่ข่ายที่สนับสนุนทั้งงบประมาณ และบุคลากร เข้ามาเพิ่มศักยภาพให้กับรคสต อาทิ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เภสัชกร หรือนักกายภาพ รวมทั้งองค์กรท้องถิ่นอย่างอบต ที่ให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณ ตลอดจนการเข้ามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพคนในชุมชน และอสม ซึ่งเป็นหน้าด่านในการคัดกรองสุขภาวะของประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ คอยเป็นกำลังสำคัญทำให้รพสต ได้ข้อมูลที่แท้จริง และแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ได้จริง ช่วยลดภาระและความแออัดในโรงพยาบาลแม่ข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้าจะไม่หยุดพัฒนาให้มีมาตรฐานสูงยิ่งขึ้น และเป็นรพสตขวัญใจประชาชน นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นและมีความยั่งยืนตลอดไป
นี่คือโครงสร้างการบริหารงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้าค่ะ
นี่คือผังแบ่งงานรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้าค่ะ
ซึ่งในวันนี้จะมีประเด็นการนำเสนอทั้งหมด สี่ หัวข้อค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง งานบริหาร หัวข้อที่ สอง งานวิชาการและพัฒนาคุณภาพ หัวข้อที่ สาม งานสนับสนุนบริการและเวชปฏิบัติ หัวข้อที่ สี่ ผลงานยอดเยี่ยมและความภาคภูมิใจค่ะ
หัวข้อที่ หนึ่ง งานบริหารมีดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ดำเนินงานพัฒนาสภาพภูมิทัศน์ มีการรักษาความสะอาดให้มีความสวยงาม ภายในกรอบแนวคิดสะอาด ปลอดภัย มีชีวิตชีวา ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของการบริหารที่มีคุณภาพ ที่ช่วยส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ดีในที่ทำงาน อันเป็นการก่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน เกิดความสะอาดเรียบร้อยถูกสุขลักษณะค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ได้พัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในสำนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สวยงาม น่าอยู่ น่าทำงาน และสร้างความพึงพอใจต่อผู้มารับบริการ และมีการพัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ปรับปรุงห้องให้บริการต่างๆ แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน เป็นระเบียบเรียบร้อย มีพื้นที่กว้างขวาง เพื่อเพิ่มความสะดวกให้ผู้มารับบริการตามแนวคิด ห้าสอผู้มารับบริการได้รับความสะดวกสบาย อันจะนำไปสู่ภาพลักษณ์องค์กรที่ดี
งานสารบรรณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า บริหารงานสารบรรณตามระเบียบนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการบริหารงานเอกสาร การจัดระบบการไหลเวียนของหนังสือ การจัดทำหนังสือราชการ ให้ความสำคัญเรื่องการใช้ชนิดหนังสือ รูปแบบของหนังสือ การใช้กระดาษ ตลอดจนการทำสำเนาหนังสือให้ถูกต้องตามระเบียบค่ะ
การทำการเก็บรักษาและการทำลายหนังสือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านลานตากฟ้า ได้เก็บรักษาหนังสือตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังรักษาหนังสือให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ทุกโอกาส ได้มีการจัดเรียงแฟ้มแยกหมวดหมู่ แยกสีชัดเจน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามค่ะ
ระบบการเงินและบัญชี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานการเงินคือ นางสาวสาวลักษณ์อบเชย เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินค่ะ ขณะนี้มียอดเงินบำรุงณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงินทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดจุดสองสอง สตางค์ค่ะ
งานพัสดุมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแผนการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ และได้รับการอนุมัติรายการความต้องการใช้อย่างชัดเจน มีทะเบียนครุภัณฑ์ บัญชีรับ จ่ายพัสดุ และมีรายงานสำรวจพัสดุประจำปีถูกต้อง ทันเวลาที่กำหนดค่ะ
การรักษาความปลอดภัยส่วนราชการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการจัดทำคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ อยู่เวรยามรักษาการประจำทุกสถานที่ราชการทุกเดือน และกำหนดให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า อยู่เวรยามทุกวันตามวันเวลาที่กำหนด ราชการมี นางสาววันวนัทนกทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า เป็นผู้ตรวจเวรยามค่ะ
งานบริหารงานบุคคล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีสำเนากพเจ็ดของบุคลากรที่ปฏิบัติงานภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ จากระบบข้อมูลบุคลากรรายบุคคล Non เอช อาร์ เอ็ม โอ พี เอช อาร์ ของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นปัจจุบัน มีคำสั่งมอบหมายงานรับผิดชอบงาน และแผนโครงสร้างงานอย่างชัดเจน โดยมีการมอบหมายงานรับผิดชอบ ให้เหมาะสมกับตำแหน่ง ความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลค่ะ
หัวข้อที่ สอง งานวิชาการและพัฒนาคุณภาพ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีประชากรในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คน แยกเป็นชาย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน หญิง สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คนค่ะ สภาพทางเศรษฐกิจและสังคม อาชีพหลักคือเกษตรกร พืชเศรษฐกิจตัวอย่างเช่น ข้าว ชมพู่ ส้มโอ มะพร้าว เป็นต้นค่ะ อาชีพรองคือ ค้าขายและรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลลานตากฟ้าได้แก่ เสื้อยืดสีเหลืองตาดอกไม้ของพ่อ และน้ำจิ้มสุกี้คุณสุธีค่ะ มีร้านค้าชุมชน มีจำนวนหนึ่งแห่ง หน่วยธุรกิจในเขตอบตลานตากฟ้า มีปั๊มน้ำมันจำนวนสองแห่ง มวลชนจัดตั้งมีอาสาสมัครป้องกันพลเรือน ยี่สิบสาม คน กลุ่มสตรี สามสิบ คน กลุ่มออมทรัพย์จำนวน ห้าสิบสี่ คนค่ะ สถาบันและองค์กรทางศาสนา มีวัดจำนวนสองแห่ง
การจัดทำแผนงานประจำปีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลานตากฟ้า มีการจัดทำแผนงานประจำปี โดยการประชุมร่วมกับสหวิชาชีพ และภาคีเครือข่ายอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีการเสนอโครงการเกี่ยวกับการทำมหกรรมสุขภาพ โดยเนื้อหาในโครงการมีลักษณะให้ความรู้ด้านการดูแลตนเอง การบริโภคอาหาร และการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพที่ดี นอกจากนี้ยังมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นในเรื่องของเบาหวาน ความดัน มะเร็ง มะเร็งลำไส้ ด้านการดูแลตนเอง การบริโภคอาหาร และการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพที่ดี นอกจากนี้ยังมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นในเรื่องของเบาหวาน ความดัน มะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม โดยให้บริการเชิงรุกในพื้นที่ชุมชนตำบลลานตากฟ้าค่ะ
งานระบาดวิทยา โรคที่พบบ่อยในรพสตคือโรคมือเท้าปาก โรคสุกใส ตาแดง อุจจาระร่วง ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า จะมีแพทย์คอยออกตรวจ และวินิจฉัยโรค และจะมีขั้นตอนการรายงานเข้าระบบ ดี ห้าศูนย์หก ทุกสัปดาห์ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือได้รับแจ้งจากผู้รับผิดชอบงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนครชัยศรี เมื่อได้รับแจ้งทางเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนโรคและป้องกันโรค ไม่ให้เกิดการระบาดภายในพื้นที่ค่ะ
เนื่องด้วยการพัฒนาบุคลากร ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้มีประสิทธิภาพ และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบัน หน่วยงานของเราได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ และศักยภาพของเจ้าหน้าที่ จึงได้ดำเนินการส่งบุคลากรเข้ารับการอบรม ในหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของหน่วยงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับความรู้ใหม่ๆ สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อประสิทธิภาพในการบริการประชาชน และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรและชุมชน โดยมุ่งหวังให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาระบบบริการให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ หัวข้อที่ สาม งานสนับสนุนบริการและเวชปฏิบัติ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ งานอนามัยโรงเรียน เขตรับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด สอง แห่ง และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ทั้งหมด สอง แห่ง โรงเรียนที่ หนึ่ง คือโรงเรียนวัดลานตากฟ้า โรงเรียนที่ สอง คือโรงเรียนวัดพุทธธรรมอลังสี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไทยวัด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองเจก มีแผนโครงการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตัวอย่างเช่น การเฝ้าระวังทันตสุขภาพในนักเรียน เฝ้าระวังภาวะโภชนาการของนักเรียน การดำเนินการตรวจสุขภาพร่างกายทั่วไปให้นักเรียน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคด้วยวัคซีน เอช พี วี ในนักเรียนเป็นต้นค่ะ
งานสุขภาพจิต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการจัดระบบบริการด้านสุขภาพจิต ตามแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพจิต มีการส่งเสริมป้องกันด้านสุขภาพจิตในกลุ่มป่วย กลุ่มเสี่ยง กลุ่มปกติ และค้นหากลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยทางจิต มีทะเบียนผู้ป่วย และมีการส่งเสริมให้ผู้ป่วยและญาติ มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาจิตเวชและอาการข้างเคียง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาอย่างต่อเนื่องและถูกต้อง มีระบบการรับและส่งต่อ และมีช่องทางการสื่อสารปัญหาความต้องการข้อมูลที่จำเป็นของผู้ป่วย ให้แก่โรงพยาบาล เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลผู้ป่วยร่วมกันค่ะ
การพัฒนาระบบข้อมูลการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาว มีการดำเนินการคัดกรองและประเมินสุขภาพผู้สูงอายุในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อเก็บข้อมูลด้านต่างๆ เช่น ความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน ภาวะพึ่งพิง โรคประจำตัว และปัญหาสุขภาพอื่นๆ จากนั้นมีการจัดทำแผนการดูแลรายบุคคล หรือ Care Plan เพื่อวางแนวทางการดูแลเฉพาะรายอย่างเหมาะสม และลงเยี่ยมช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพ ติดตามอาการ ดูแลต่อเนื่องที่บ้านโดยทีมหมอครอบครัวค่ะ
งานเฝ้าระวังภาวะทางโภชนาการและพัฒนาการ ศูนย์ถึงห้า ปี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการชั่งน้ำหนักเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และเด็กที่มาฉีดวัคซีนที่รพสต ได้ให้สุขศึกษาแก่ครูในโรงเรียน ผู้ปกครอง ถึงการบริโภคอาหาร คุณค่าทางอาหาร และภาวะโภชนาการให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงวัย และส่วนเด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ เจ้าหน้าที่จะสอบถามหาสาเหตุของปัญหา และร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหา พร้อมทั้งให้ความรู้ที่ถูกต้องค่ะ
งานดูแลผู้พิการ การดำเนินงานดูแลผู้พิการในพื้นที่ มีการวางแผนยุทธศาสตร์ ตั้งแต่ระดับอำเภอจนถึงระดับตำบล ซึ่งมีความเชื่อมโยง และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข ด้านพัฒนาสุขภาพกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้พิการ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลานตากฟ้า มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวนสองแห่ง มีแผนปฏิบัติงานเฝ้าระวัง ทันตสุขภาพในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และตรวจประเมินพัฒนาการตามช่วงวัยค่ะ
งานแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยหนึ่งท่าน เป็นผู้ให้บริการหลัก มีห้องแพทย์แผนไทยแยกเป็นสัดส่วน ให้บริการจ่ายยาสมุนไพร นวดอบ ประคบ การดูแลมารดาหลังคลอดโดยวิธีการทับหม้อเกลือหลังคลอดในสถานบริการ ในกลุ่มประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นต้นค่ะ
หมอครอบครัว การดำเนินงานหมอครอบครัว ได้มีการจัดทำคำสั่งเครือข่ายบริการสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านลานตากฟ้า ซึ่งประกอบไปด้วย วิชาชีพทางด้านสาธารณสุข นักบริบาลชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการครอบคลุมทุกมิติแบบองค์รวม ให้บริการคลินิกโรคเรื้อรัง บริการใกล้บ้านใกล้ใจ มีการติดตามเยี่ยมบ้าน มีศูนย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับการบริจาคจากบางส่วนอย่างเพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการใช้อุปกรณ์ มีการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพ การจัดอบรมอสม ผู้ดูแลผู้ป่วย มีการวางแผนประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
งานอนามัยสิ่งแวดล้อมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการน้ำสะอาด การควบคุมมลพิษทางอากาศและน้ำ การจัดการขยะและสิ่งปฏิกูล การควบคุมแมลงและสัตว์นำโรค การสุขาภิบาลอาหาร การป้องกันอันตรายจากรังสี อาชีวอนามัย และการวางแผนผังเมือง นอกจากนี้ยังมีงานด้านอื่น ๆ ตัวอย่างเช่นการควบคุมเหตุรำคาญและมลภาวะ และการรักษาความสะอาดของพื้นที่สาธารณะเป็นต้นค่ะ
คลินิกทันตกรรม รพสตบ้านลานตากฟ้า ผ่านการประเมินคลินิกทันตกรรมคุณภาพ ระดับปฐมภูมิ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเจ้าหน้าที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกทันตกรรมคุณภาพ Thai Dental Safety Goal จังหวัดนครปฐม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีบทบาทพัฒนาปรับปรุงเกณฑ์ มาตรฐาน ตรวจเยี่ยม ให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะ การดำเนินการคลินิกทันตกรรมคุณภาพในจังหวัดนครปฐม จัดระบบครอบคลุมทั้ง สี่ มิติ ส่งเสริม ป้องกัน รักษา ฟื้นฟู ดูแลสุขภาพช่องปากทุกกลุ่มวัย ได้แก่กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ กลุ่มเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียน กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มวัยทำงาน โดยเปิดให้บริการรักษาทันตกรรมอุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ทุกวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และงานทันตกรรมในโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทุกวันพุธและวันศุกร์ จากการสุ่มการตรวจสอบคุณภาพ การยึดติดของเคมหลุมร่องฟันในจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าเด็กโรงเรียนวัดลานตากฟ้าที่มารับบริการเคมหลุมร่องฟันที่รพสตบ้านลานตากฟ้า คุณภาพซีลแลนยึดติดร้อยละ หนึ่งร้อย ทำให้ภาพรวมของโรงพยาบาลห้วยภู ผลงานคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด ทั้งสองปี และลดโอกาสเกิดโรคฟันแท้ผุค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้ามีการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้มีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ โดยวิธีการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระ FIT Test สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี โดยวิธีการเชิงรุกลงพื้นที่ตั้งจุดคอยให้บริการ และเชิงรับประชาชนสามารถติดต่อรับชุดตรวจได้ที่รพสต และมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำในการเก็บอุจจาระส่งตรวจ หากพบผลผิดปกติ จะทำการส่งต่อผู้ป่วยเพื่อรับการรักษาเป็นลำดับต่อไป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้ารับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ คนค่ะ
งานควบคุมและป้องกันมะเร็งปากมดลูก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้มีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยใช้วิธีการตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ดี เอ็น เอ โดยจะเก็บตัวอย่างเซลล์จากปากมดลูก ส่งตรวจยังโรงพยาบาลแม่ข่าย ในหญิงไทยอายุ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ปี ทุกสิทธิการรักษา สามารถเข้ารับบริการได้ฟรีทุก ห้า ปีค่ะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลานตากฟ้า จะให้บริการในระบบเชิงรุก คือจะลงพื้นที่ตั้งหน่วยบริการประจำหมู่บ้าน และจะคอยให้บริการเชิงรับ โดยประชาชนสามารถติดต่อรับชุดตรวจได้ที่รปสต หลังจากนั้นจะมีการแจ้งผลภายใน สิบสี่ วันถึง หนึ่ง เดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทั้งสิ้น เก้าสิบ คนค่ะ
งานควบคุมและป้องกันโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง มีการจัดตั้งจุดบริการคัดกรองโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ในแต่ละหมู่บ้านสำหรับประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป เพื่อประเมินภาวะสุขภาพเบื้องต้น และให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม สำหรับประชาชนที่ได้รับการคัดกรอง พบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง จะได้รับการให้คำปรึกษา และให้ความรู้เรื่องการควบคุมอาหาร ลดเค็ม ลดหวาน รวมถึงการส่งเสริมการออกกำลังกาย พร้อมทั้งมีการนัดติดตามผลอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่มีผลตรวจผิดปกติ จะได้รับการตรวจยืนยันเพิ่มเติม และเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
งานควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการแต่งตั้งทีม เอส อาร์ อาร์ ที ระดับตำบล โดยภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม เช่น อบต วัด โรงเรียน ผู้นำชุมชน ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ร่วมกับอสม ออกดำเนินงานกำจัดแหล่งรังโรคในพื้นที่ และเน้นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในพื้นที่เสี่ยง เพื่อลดจำนวนยุงลายให้เหลือน้อยหรือเท่ากับศูนย์ตามเกณฑ์ค่าดัชนียุงลาย เอช ไอ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ สถานที่ราชการ วัด โรงเรียน ค่า ซี ไอ เท่ากับศูนย์ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้ง โดยเน้นประชาชนกลุ่มเสี่ยง เจ็ด กลุ่ม ซึ่งได้รับจัดสรรวัคซีนจากโรงพยาบาลแม่ข่าย มีการลงพื้นที่โรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ให้บริการฉีดวัคซีน เอช พี วี ในนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และวัคซีนคอตีบ ไอกรนปัทยักษ์ในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการดำเนินงานฉีดวัคซีน อี พี ไอ ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้าค่ะ
ผลงานยอดเยี่ยมและความภาคภูมิใจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ได้รับเกียรติเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ได้ในระดับเขตสุขภาพที่ ห้า และระดับจังหวัดนครปฐม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอสมดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่ ห้า สาขาบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน สสมช และการสร้างหลักประกันสุขภาพ และอสมอีกหนึ่งท่าน ได้รับตำแหน่งอสมดีเด่นระดับจังหวัดนครปฐม ในสาขาการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อค่ะ ถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติบัตรเพิ่มเติมอีกมากมาย อย่างที่ได้หยิบยกภาพตัวอย่างมานำเสนอในวันนี้ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานตากฟ้า ถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่รองรับนักศึกษาพยาบาลที่ต้องการฝึกประสบการณ์ ในวันนี้เราได้ยกตัวอย่าง case study ที่น้องๆนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นเคสที่น่าสนใจ และได้รับการส่งต่อข้อมูลทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดียิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ข้อมูลที่ได้จากรพสตลานตากฟ้า บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสามคน มีลุงเปี๊ยก ป้าจร และพี่จิ๊บ และนี่คือผังครอบครัวค่ะ พี่จิ๊บจะทำงานและกลับมาดูแลในช่วงเย็น จริงๆ แล้วในซอยนี้เป็นเครือญาติเดียวกันทั้งหมด ในส่วนของบุคคลที่จะมาช่วยดูแลลุงเปี๊ยกได้ คือลุงนิด น้องชายคนสุดท้อง ซึ่งเป็นคนที่ช่วยเหลือครอบครัวนี้เป็นอย่างดี และช่วยเหลือการประดิษฐ์นวัตกรรมของพวกเราด้วยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาทั้งหมด เราไปลงพื้นที่กันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไปเยี่ยมบ้านมาแล้วอะได้อะไรกลับมาบ้างคะ
ก็คือจากข้อมูลที่ได้ตอนนี้ก็คือลุงเปียอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ไม่ทราบโรคประจำตัว ปัญหาตอนนี้ก็คือคุณลุงไม่ได้ไปตรวจสุขภาพมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว มีปัญหาเรื่องติดเตียง ข้อติด sarcopenia แล้วก็ที่ได้ consult กับอาจารย์หนุ่มเกี่ยวกับท่าบริหารร่างกายและก็นวัตกรรมได้ผลว่า muscle strain ข้างขวาเกรดห้า ข้างซ้ายเกรดสี่ แล้วก็งอเข่า pain score ได้เจ็ดคะแนน
อืมแล้วก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมอะเจอว่าแบบของมันวางไม่ค่อยเป็นระเบียบแล้วก็มีฝุ่นเยอะมีสุนัขเดินไปเดินมาด้วยกลัวจะทำให้แบบป้าจรอะหกล้มได้
โอเคค่ะงั้นงานของเราตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้พาลุงเปียกไปหาหมอให้ได้เพื่อพาลุงไปตรวจร่างกายดูจะได้ทราบว่ามีปัญหาอะไรบ้างจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
อืม
แล้วเรื่องนวัตกรรมล่ะคะเราจะเอายังไงดี
ก็ในส่วนของนวัตกรรมเราคิดว่าจะช่วยลุงเปียกเรื่องข้อติดแล้วก็ sarcopenia ก็คือเราจะทำเป็นเก้าอี้ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาทั้งในบริเวณ quadriceps แล้วก็ hamstring ด้วย
อ่าแล้วเราจะทำกันวันไหนหรอ
คือที่จริงตอนนี้มีร่างโมเดลไว้แล้ว แล้วก็อุปกรณ์ก็เตรียมครบหมดแล้ว สามารถเริ่มทำกันได้เลย
โอเค ทุกคนเก่งกันมาก งั้นเรามาประเมินงานกันดีกว่า เริ่มกันที่ลุงเปียก
ลุงเปียกก็ได้นวัตกรรมของเราช่วยเหลือในเรื่องข้อติดที่ขา แล้วก็จะมีลุงนิดที่จะมาช่วยทำกายภาพ แล้วก็ช่วยเคลื่อนย้ายลุงเปียกจากเตียงลงมาที่เก้าอี้นวัตกรรมของเราด้วย ส่วนที่ข้อไหล่ติดอ่ะ พวกเราได้ทำตารางออกกำลังกายมาให้ลุงเปียกโดยเฉพาะเลย
ในส่วนของป้าจรอ่ะ เราก็ได้สอนเกี่ยวกับท่าบริหารร่างกาย เพื่อให้การทรงตัวของป้าดีขึ้น
แล้วก็หลังจากที่เราเจาะเลือดของลุงเปียกส่งให้โรงพยาบาลห้วยพลูไป ก็คือลุงเปียกอ่ะได้ admit เพราะว่าผลเลือดอ่ะออกมาว่าลุงเปียกมีภาวะโลหิตจาง เกาต์แล้วก็ ซี เค ดี stage สาม
โอเค งั้นเราเดี๋ยวพวกเราไปส่งต่อให้รพสตลานตากฟ้ากัน
ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ